เธอ ตั้งแต่งานเขาดาวอะมีใครเคยนอนเต็มอิ่มปะ ฉันว่าไม่มีนะ แล้วติด 10x แล้วณขนาดนี้ โดยทุกคนเนี่ย ไปขุดวีรกรรมของคุณแอมมี่ เอาไงล่ะ แต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะ เพราะว่ามีการท้องกันเกิดขึ้นนะ แล้วคนก็คือไปโจมตีเลยว่าแบบ มันคือการแบบเหมือนไม่มีความรับผิดชอบอะเธอ ไข่เราทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สงสารผู้หญิงมาก แล้วก็แบบเยอะอะเธอ ทัวร์ลงหนักเลยอะ ซึ่งเราอะก็ต้องบอกว่างานเนี้ยต้องให้ความยุติธรรมเนาะ ไอ้เรื่องอดีตอะไรที่ผ่านไปแล้วอะ อันนี้ก็ปล่อยไป แต่เอาเรื่องปัจจุบันก่อนนะ เรื่องของที่ท้องที่อะไรเนี่ยต่างๆ คุณแอมมี่ต้องออกมาให้ความชัดเจน คือจะไม่เชื่อจะอะไรอะ สมัยนี้มันตรวจกันได้นะเธอ วิทยาศาสตร์มันก้าวล้ำนะ ไม่ต้องรอให้เด็กคลอดออกมาค่ะ เขาตรวจน้ำคร่ำได้ค่ะ เจาะน้ำคร่ำออกมาเป็น DNA ต่างๆนานา เอาไง อันนี้พูดข้างเดียวไม่ได้ รอคุณแอมมี่ออกมาพูดจ้ะ เดี๋ยวรอคุณแอมมี่ก่อน แต่ในขณะนี้นะ ทุกคนนะ ก็ไปขุดวีรกรรมเก่ามาด่าช้ำ